มาแต่เช้าเลยค่ะ ออกจากห้องตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะทุกคน เป็นธรรมดาค่ะ
วันละ
แล้วเราก็มาเตรียมอุปกรณ์เลยค่ะ
สองรอบแล้วไม่ได้ วันนั้นมามีขึ้นจิบวันนี้ไม่ค่อยจิบ
ทำอะไร
เข้าปลายมา วันนี้ไม่ไม่เห็นมี มันก็แห้งเยอะแล้วนะ
เก็บผักบุ้งค่ะ
โดนกระโดดก่อนค่อยมาลงหลิว
ใช้อะไรมั่ง
อกไก่เลือด
ไหนอกไก่
แช่ไว้ในเลือด
อ๋อแช่ไว้ มาแต่เช้าเลยค่ะ พ่อใหญ่บอกว่าติดแล้วค่ะติดแล้วค่ะ ดึงเบ็ดแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังเยอะอยู่ค่ะทุกคน ลุ้นลุ้นลุ้นค่ะลุ้นค่ะ ตัวนี้จะได้กี่โล พ่อใหญ่บอกปลากะโดค่ะ กำลังกำลังกำลัง เยอะใหญ่เลยค่ะทุกคน ได้กี่โลเนาะ ลุ้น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  ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน นี่ลากมาเลยลากมาเลยค่ะว้าวว้าว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ค่ะ ตัวแรกของวันค่ะวันนี้ตัวแรกของวันค่ะหมานหมานค่ะ โอ้ว้าวว้าว รอบนั้นมาได้สามตัวค่ะไม่รู้วันนี้จะได้กี่ตัวค่ะ คอยดูนะคะว่าจะได้กี่ตัว พ่อใหญ่ก็จัดการ ผูกเชือกค่ะทุกคน ผูกเชือกแล้วก็เอาใส่น้ำไว้ค่ะทุกคน ถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่บอกกี่โลพ่อใหญ่บอก ได้อยู่มั้งหนูประมาณสองสามโลตัวนี้ รอบที่แล้วมาได้ ตัวหนึ่งก็ประมาณ ตัวละสี่โลค่ะทุกคนได้ประมาณสามตัวรอบที่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงถ่ายรูปแป๊บนึง ใช้เหยื่ออะไรวันนี้
ให้เกียรติ
โอ้ ไหน ไหน
ลงน่ะ เกือบเข้าสนามว่าไอ้ติว เราจะพ่อง
แต่ก็ติวตัวใหญ่อะ
หอดนะ